คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ ห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาด หรือคิดว่าตัวเองดวงดี จะรออะไร ไปกันเลยสิวะ
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านวันนี้คุณอยู่กับผม Heng789 Channel กับเกม Sweet Bonanza นะฮะเกมสล็อตค่าย PP ครับ ไม่ลด bet ก่อนเลยครับวันนี้ผมก็อยู่กับค่าย ufatwin88 นะครับผม ไม่พูดพร่ำทำเพลงเพื่อเป็นการเสียเวลาฮะลุยเลยครับ เป็นเกมซื้อ future ได้ครับค่อนข้างที่จะซื้อแพงเลยครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงฮะลุยไปเลย ลุยไปเลย10 ปีซาปินนะฮะ อ๋อมาถึงก็จะเงียบเงียบเหงาเหงาเลยครับ โอเค โอเคแตงโมบลูเบอร์รี่โอ้โหสวยฮะ โอเค ตัวคูณลงมาเพิ่ม เอาเรื่องเอาเรื่อง เลขสวยเลขสวยโอ้โหไปต่อเนื่องฮะเครื่องกำลังร้อนโอ้โหรายจ่ายน้อยไปฮะตัวคูณมาขนาดนี้ แตกได้เรื่อยๆครับแตกได้เรื่อยๆฮะ โอเค โอ้ยตัวแพงครับไปต่อได้ไหมฮะบลูเบอร์รี่ครับไม่มาฮะ โอ้โหตัวคูณหลัก20ตลอดเลยฮะเอาเรื่องครับ ไม้ทดลองแค่นั้นเองนะฮะ ไปต่อดีครับคูณ10โอ้โหหายไปกับตาครับ โอ้โห หลังๆชักจะเงียบตัวคูณผมหายไปไหนหมดครับเนี่ย ผมขอตัวคูณล่วงลงมาหน่อยคูณ10สวยฮะเอาเรื่องแล้วครับคูณ18เข้าไปแล้วล่วงมาอีก4ช็อตปิดจ็อบครับโอ้โห สวยงามจริงๆ ไปครับไปครับ โอเค หมายแรกบวกมาแล้วครับขอเพิ่มหน่อยแล้วกันดวงกำลังมีครับ เอาทุนไปต่อยอดครับ ไปดีไปดีครับไปดีครับขออีกไม้ครับมีกำไรก็ไปครับอย่าไปอยู่กับมันนานครับ ขอสวยๆหน่อยครับขอสวยๆหน่อย โอ้โหมาถึงเงียบก่อนเลยครับโอเคคูณ2ก็เอา โอ้โหตัวคูณล่วงมาเป็นแถบครับจะจ่ายแค่นี้ อย่างน้อยอยู่นะฮะ กับที่เสียไปครับบลูเบอร์รี่มาไหมสวยแตงโมจินตราคูณ20มีกล้วยโอเคครับแคนดี้ฟ้าล่วงมาอีกนิดได้ไหม โจ ไปแล้วครับไปแล้วครับช็อตนี้ไปฮะ โอเคเอ้าไม่มาครับ เงียบไปก่อนครับเหลือ4ไม้กล้วยครับโอ้ scatter จะบวกก็ไม่บวกครับบวกอีก5ไม้เป็นเรื่องฮะ โอ้โหอย่างเงียบครับของแถมมักดีเสมอ โอ้ไม่มีเหรอครับเนี่ยรายจ่ายให้เต็มไปหมด เอาหน่อยเอาหน่อยอีก4ไม้แล้วบลูเบอร์รี่มาแล้วครับตัวคูณแตงโมครับแตงโมครับ ตัวคูณกำลังได้อยู่ครับตัวคูณมีเพิ่มไหมฮะ ขอตัวคูณเพิ่มหน่อยครับ100 ฝาแล้วครับคูณแค่10ก็แตกหนักได้ครับโอ้โห สวยงามจริงๆบวกอีก5ไม้แล้วฮะ รอกันไปยาวๆครับช็อตนี้โอเคคูณ7ก็เอาครับ2ไม้เลิกลาได้เลยครับช็อตนี้ ไปต่อฮะบลูเบอร์รี่ครับไม่มาฮะ คูณ12ทำเงียบโอเค ไปต่อดีครับรออะไรแตงโมมาเต็มข้อแคนดี้ม่วงฟ้าโอ้โหไม่มาครับ โอ้ย ไปต่อครับ อย่าเงียบครับเหลือ2ไม้สุดท้ายแคนดี้ม่วงโอ้โห เงียบแล้วครับไม้สุดท้ายยังไงครับจบเกมครับโอ้โห เห็นกำไรแล้วควรพอครับอย่าไปฝืนเยอะฮะ ฝากกดติดตามช่องHeng789ของเราด้วยนะครับเป็นกำลังใจกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆออกมาด้วยนะครับแล้วก็ฝากค่ายเกม ufatwin88 ด้วยนะครับผมวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วครับบาย